สวัสดีค่ะชาว Auto Station ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพิมพ์ค่ะวันนี้นะคะ พิมพ์พาเพื่อนๆชาว Auto Station เนี่ยมาเที่ยวที่ไหนรู้ไหม นี่เลยค่ะ PT Max Rest นครชัยศรีค่ะ ปั๊มเปิดใหม่นะคะ ย่านนครชัยศรีที่ยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด Resting Area ผสมกับ Lifestyle Station อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยจัดเต็มทั้งที่กินที่พักจุดชาร์จสำหรับรถ EV ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูนะคะ ว่าที่นี่มีร้านอะไรน่าช็อป น่ากิน แล้วก็น่าพักบ้างนะคะ ไปกันค่ะ
บริษัท ATLAS เอนเนอร์จี จำกัด มหาชน หรือ ATLAS จับมือกับบริษัท PTG เอนเนอร์จี จำกัด มหาชน หรือ PTG สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ เปิดตัวสถานีบริการน้ำมัน PT และก๊าซ LPG ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายใต้ชื่อ PT Max Rest นครชัยศรี 11 เพื่อเป็นการยกระดับสถานีบริการน้ำมันและ LPG ให้เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนและบริการครบวงจร ตอบโจทย์นักเดินทางบนถนนสายหลักและชาวจังหวัดนครปฐม มีเป้าหมายเป็นแหล่งแวะพักหรือ Resting Area Destination ในโอกาสสำคัญนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมมาเป็นประธานในพิธีเปิด และยังได้รับเกียรติจากนายพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน
และจุดแรกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อแวะปั้ม PT นะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ กาแฟพันธุ์ไทยหรือพันธุ์ไทย Coffee นะคะสำหรับที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีโซน drive thru ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เร่งรีบนะคะ ไม่อยากลงจากรถนะคะ ก็แวะที่ drive thru ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะพิมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในค่ะว่าพันธุ์ไทยที่นี่นครชัยศรี PT นครชัยศรีกว้างใหญ่ขนาดไหนไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในของพันไทยนะคะ สาขา PT Max Rest นครชัยศรีแล้วค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือที่นั่งเยอะมากแล้วก็กว้างมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขับรถมาเหนื่อยๆเนี่ยอยากจะนั่งพักเนี่ยก็อย่าพลาดนะคะ ที่จะแวะที่พันไทย PT Max Rest สาขานครชัยศรีค่ะ นั่งกว้างมากนะคะเดี๋ยวให้พี่นิวแพนให้ดู และอีกหนึ่งจุดแวะนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยท้องร้องหิวข้าวจังเลย อยากจะทานข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ Subway นะคะ Subway ที่นี่นะคะเป็น Flagship Drive Thru แห่งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ก็คือสำหรับใครที่เร่งรีบนะคะ ไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะ สามารถผ่านช่อง Drive Thru ได้เลยนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมาก แต่วันนี้พิมพ์ว่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน จะบอกว่าเมนูเยอะมากแล้วก็คือนี่ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นของเขานะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็คือมีโปรโมชั่นสำหรับเป็นตัวแซนด์วิชอันนี้ทุกวันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ Subway นะคะใน PT Max Rest นครชัยศรีนะคะ ก็คือที่นั่งเนี่ยกว้างขวางมากๆนะคะ เข้ามาถึงเนี่ยจะบอกว่าได้กลิ่นหอมแล้วก็แบบท้องร้องมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องสั่งกินกันละ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Coffee World ค่ะ ก็คือเป็นร้านกาแฟนะคะ จุดหนึ่ง spot หนึ่งนะคะ ในปั๊ม PT Max Rest นครชัยศรีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพิมพาเข้าไปดูข้างในว่าเขากว้างขวางแล้วก็น่านั่งขนาดไหน ดูสิเคาน์เตอร์สั่งก็คือใหญ่มาก กาแฟครบครันสุดๆเลยนะคะ ขนมก็คือแบบเยอะมากเลย บอกเลยนะคะว่าใครมาที่ PT Max Rest ที่นครชัยศรีเนี่ยกาแฟอร่อยแล้วก็มัทฉะอร่อยมากสายมัทฉะต้องมาลองนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่พิมอยากจะพาเพื่อนๆชาว Auto Station มาดูนะคะ นี่เลยค่ะ Top Daily ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะแวะซื้อของกระจุกกระจิกก่อนเข้าบ้านนะคะ ก็คือสามารถแวะที่นี่ได้เลยนะคะ บอกแล้วนะคะว่า PT Max Rest นครชัยศรีเนี่ยไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันค่ะ แต่เป็น Lifestyle Station ที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่สุดๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ ปั๊ม PT Max Rest นครชัยศรีเนี่ยเขาก็มีจุดจำหน่ายนะคะ นี่เลยค่ะก๊าซหุงต้มนะคะสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียง 10 กิโลเมตร ที่อยู่ใกล้แบบปั๊มที่นี่นะคะเขาก็มีบริการจัดส่งเลยค่ะ ก็คือโทรมาสั่งกริ้งเดียวเนี่ยทาง PT เนี่ยเอาถังแก๊สไปส่งที่บ้านเลยค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามีหลายขนาดมากเลยนะคะ มีทั้งสำหรับใช้ในครัวเรือน แล้วก็สำหรับใช้ในร้านอาหารเลยค่ะ ครบครันมากจริงๆ PT Max Rest นครชัยศรีค่ะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ศูนย์บริการซ่อมบำรุงออโต้แบคค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็น Japan Number One Auto Service เลยค่ะ วันนี้นะคะพิมก็จะพามาดูโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ นี่เลยนะคะเขาฟรีบริการตรวจเช็คสภาพรถถึง 25 รายการค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำหรับสมาชิก PT Card นะคะ Max Card Plus นะคะ สามารถรับส่วนลดสินค้ากว่า 10,000 บาทค่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เริ่มต้นเพียง 690 บาท แล้วก็ยางอะไหล่ก็คือซื้อ 3 แถม 1 ด้วยค่ะ บอกเลยว่าสำหรับใครนะคะที่จะไปต่างจังหวัดแล้วขับผ่านเส้นนี้เนี่ย ก็นำรถมาเช็คระยะ ระหว่างรอนะคะ เขาก็จะมีจุดที่นั่งนะคะ ให้รอด้วยค่ะห้องแอร์เย็นสบายมาก หรือว่าใครนะคะที่ไม่อยากนั่งรอตรงจุดนั่งรอตรงนี้นะคะ ก็สามารถเดินเที่ยวรอบนี้ได้เลยนะคะ จะมีทั้งร้านกาแฟ ร้านข้าวก็มีนะคะ แล้วก็จะมีท็อปเดลี่ให้เดินช็อปด้วยค่ะ สมกับ Lifestyle Station ตรงตามคอนเซ็ปต์สุดๆ เลยค่ะ และจุดนี้นะคะก็จะเป็น Green Area หรือพื้นที่สีเขียวสำหรับนั่งพักผ่อนนั่นเองค่ะ อยู่ใน PT Max Rest นครชัยศรี Number 11 ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะแบบเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจคืออยู่ตรงนี้เนี่ยจากแดดร้อนๆ ตอนนี้ก็คือร้อนกว่าเดิมเอ้ยไม่ใช่เย็นลงแล้วนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะมากพิมพ์ว่าถ้าเกิดว่าอนาคตนะคะ ต้นไม้โตขึ้นกว่านี้อีกเนี่ยก็คือน่าจะเย็นกว่านี้อีกนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จุใจมากเลยค่ะสำหรับการทัวร์ PT Max Rest นครชัยศรี Number 11 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย